นายกแพทองธารท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่ต้องการสันติภาพ ไม่ต้องการความขัดแย้ง ไม่ต้องการสงคราม ท่านนายกแพทองธารท่านได้พยายามที่จะปกป้องผลประโยชน์ของชาติอย่างเต็มที่ ไม่ได้เอาผลประโยชน์ของชาติไปมอบให้กัมพูชาตามที่ถูกกล่าวหานะครับ เพราะมิฉะนั้นท่านก็คงทำตามความต้องการของฝ่ายกัมพูชาไปแล้ว โดยการสั่งให้มีการเปิดด่าน และจนถึงวันนี้นะครับ รัฐบาลของประเทศไทยหรือประเทศไทยก็ยังไม่ได้เปิดด่านตามที่กัมพูชาต้องการ ท่านพยายามนำความสัมพันธ์หรือความขัดแย้งสถานะปัจจุบันให้กลับไปสู่สถานะเดิม หรือภาษาฝรั่งใช้ว่า status quo คือให้มันมีสันติภาพดังเดิมก่อนที่มีความขัดแย้ง นั่นคือสิ่งที่ท่านพยายามจะทำ แม้ว่าจะมีราคาที่ต้องจ่ายจะถูกวิจารณ์ก็ตาม แต่ท่านก็มุ่งมั่นที่จะไม่ให้สถานการณ์มันลุกลามกลายเป็นข้อขัดแย้งปัญหากระทบสันติภาพในภูมิภาค ซึ่งประเทศไทยมีหน้าที่ที่ต้องรักษาเสถียรภาพในอาเซียนด้วยนะครับ ผมมั่นใจว่าคำแถลงของท่านนายกเนี่ย การทำงานของรัฐบาลกับกองทัพยังมีความเป็นปึกแผ่น มีความเป็นเอกภาพ แล้วก็มุ่งมั่นที่จะปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของประเทศไทยต่อไปนะครับ ขอให้ความมั่นใจครับ เราจะปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศไทยอย่างสุดความสามารถ และจะทำงานร่วมกับกองทัพอย่างมีเอกภาพครับ เพื่อปกป้องดินแดนและผลประโยชน์ของชาติหรือ national interest อย่างเต็มที่ต่อไปนะครับ